ไปดูกับข้าวพนักงานกันวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้หวานทำไข่เจียวปูให้ทุกคนได้กินกันด้วยค่ะ ก็จะเป็นปูสดๆนะคะ ปูม้าที่คุณลุงโอรันตกมาให้ทุกคนแล้วเราก็มันมานึ่งแล้วเราก็มาแกะเอาแต่เนื้อมันค่ะ วันนี้หวานทำไข่เจียวให้ทุกคนได้กินปลอบใจหนุ่มดาวิดที่ไปตัดผมมาแล้วช่างตัดพลาดค่ะ ทุกคนน่าสงสารนางมากเลยข้างหลังนึกว่าเอากะลาคว่ำแล้วก็ตัด <laughs> อาทิตย์ที่แล้วคุณลุงโอรันเอาปูแบบนี้มาให้สามรอบเลยค่ะ ทุกคนน่าจะได้เกือบสิบกิโลค่ะหวานก็เอามานึ่งแล้วก็มานั่งแกะกว่าจะได้อย่างนี้ แกะอยู่เป็นชั่วโมงเลยค่ะสองคนกับป้าดา ที่จริงคนฝรั่งเศสเขาจะกินไข่เจียวแบบใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเหมือนที่คราวที่แล้วที่หวานทำให้ทุกคนกิน แต่วันนี้น้องอายนางบอกว่าอยากได้กรอบๆแบบเจ๊ไฝค่ะหวานก็เลยต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อย แล้วก็คนฝรั่งเศสเขาจะกินแบบไข่ม้วนค่ะ ข้างนอกสุกแต่ข้างในก็ยังเยิ้มๆอยู่เลย ขอบอกว่าถึงหน้าตาจะไม่สวยเท่าของเจ๊ไฝแต่รับรองว่าอร่อยแน่ๆค่ะ ทุกคนมาอันนี้เป็นอันแรกที่ทำให้พนักงานชิมค่ะ แล้ววันนี้หวานก็ขายเป็นเมนูพิเศษด้วยลูกค้าฝรั่งเขาก็สั่งไปทานเหมือนกัน แต่ก็จะถามลูกค้าก่อนว่าเอาแบบสุกหรือไม่สุกก็อย่างที่บอกค่ะ คนฝรั่งเศสเขาจะกินไข่เจียวแบบไม่สุกค่ะ ข้างในยังเยิ้มๆอยู่ตอนที่ทำไข่เจียวหอมฟุ้งทั่วครัวเลยค่ะ ทุกคนลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็ยืนมองว่าเราทำอะไรกันอยู่เสร็จเรียบร้อยก็เรียกหนูทดลองยามาชิมกันก่อนเลยค่ะ โรยต้นหอมผักชีสักหน่อย ส่วนอาทิตย์ที่แล้วก็ทำปูผัดผงกะหรี่เลยค่ะ ทุกคนเมนูโปรดเลยค่ะ เวลาไปเมืองไทยทีไร นั่งร้านอาหารที่ขายอาหารทะเลจะต้องสั่งค่ะ ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ ทุกคน ส่วนคนที่มาร้านเราแล้วมาไม่ถูกจังหวะไม่ได้กินปูก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางวันมันก็มีบางวันก็ไม่มีค่ะ เวลามีแกถึงเอามาให้เผอิญวันนี้เพื่อนคุณพ่อมาหาก็เลยได้กินข้าวผัดปูกับเราเลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็มีคนแซวว่าไข่เจียวของเราหวานมาก แม่หวานไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน
แซ่บอาย
กองเชียร์ก็พากันได้ทีเลยนะคะ ทุกคนดูให้เกิดความสุขนะคะ ทุกคนถ้าใครหมั่นไส้ก็ไม่ดูก็ได้นะ เวลาเราว่างเราก็จะหยอกเย้ากันเล่นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนทำแต่งานอย่างเดียวมันก็เครียดตายใช่ไหมคะทุกคน แต่ละคนแค่เรียกให้มาชิมเอาไปเอามากินกันเป็นตุเป็นตะเลยค่ะ ถึงขนาดต้องตักข้าวให้ แต่ละคนถือช้อนใครช้อนมันไม่มีใครวางเลย ส่วนพ่อคนนี้จะต้องใส่ซอสศรีราชาค่ะ เพราะว่าเขาติดพริก
อร่อยไหม อร่อยมากครับ อ่ะให้ผู้สาวกินด้วย
ไม่ พอแล้ว
กูปิน
C'est à toi?
วี
No, merci.
Ah, mais
อ่ะดอนนาตากูปิน เอาใส่ซอสให้มันก่อน
Mange, bébé. Mange. Mange, bébé.
นี่แค่เรียกว่าชิมนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวันของเราค่ะ แต่ละคนไม่วางช้อนเลย พอเวลานางได้กินนางยิ้มออกแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้มาหน้าตุ๋ยเชียวทุกคนไปตัดผมมาแล้วช่างทำทำทรงผมพลาดค่ะ ข้างหน้าก็ดูดีอยู่หรอกแต่ข้างหลังดูค่ะ ทุกคนเป็นทื่อๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนเอากะลามาครอบ ใครบอกว่าฝรั่งเศสเมืองแฟชั่น หรือว่ามันจะเป็นทรงแฟชั่นจริง ๆ เราเข้าไม่ถึงเองค่ะทุกคน <laughs> นึกแล้วก็ขำค่ะทุกคน พอนางหายเครียดนางก็ไปเอากะลามานางบอกว่าใครอยากจะช่วยนางก็ใส่เงินลงไปในถ้วยนี้ นางจะได้มีเงินไปตัดผมทรงใหม่ <laughs> วันนี้เรามีพี่ เอฟ ซี มาเยี่ยมด้วยนะคะ จากเยอรมันค่ะ
ให้เกียรติน้องนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากเยอรมนีเบอร์ลินค่ะ
สวยมากนึกว่าเจ้าหญิง
ค่ะ เจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
เด็กๆไปแอบดูเมื่อกี้บอกเขา
อืม
พี่ตั้มกับพี่ออค่ะ อุตส่าห์มาเยี่ยมเรามาจากเยอรมันจะมาอยู่แถวบ้านเราห้าวันเลย แล้ววันนี้ก็มีของมาฝากน้องๆทุกคนด้วยค่ะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวไว้ชมคลิปเต็มนะคะ ว่าเราจะพาพี่ตั้มกับพี่ออไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ได้ของฝากกันคุณน่ะ
กระเป๋าเบอร์ลินค่ะมา
เอ๊ะป้าป้า
เบอร์ลินค่ะ เบอร์ลิน
เสร็จแล้วเอาไปกินนะ คุณน่ะได้ของฝากกัน